สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของคนที่มีสถานะโสด ในช่วงเดือนเมษายน ปี 2566 ของชาวลัคนาราศีตุล ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ชาวลัคนาราศีตุล ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร คนโสด ดูเหมือนคุณมั่นคงนะ มั่นคงในความรู้สึกนะคะ ดูวิวก็มานะคะ อาจจะมีการ พลิกก็ได้ความรักของคุณนะคะ ปรับเปลี่ยนเป็นการ โชคชะตากำหนดแล้วว่าคุณจะได้พบว่าจะได้เจอใครบางคนหรือเปล่าความรักของชาวลัคนาราศีตุลนะ เมื่อก่อนดูเศร้าดูเหงานะคะ ดูซึมซึมดูหงอยๆนะ เหมือนคนแบบอยากอยู่คนเดียวขอปลีกวิเวกความคิดก่อน บางทีอาจจะเครียดอาจจะผิดหวังกับอะไรหลายๆเรื่องก็ได้นะคะ มันทำให้คุณเศร้า The Emperor คุณจะได้เจอใครบางคนที่มีอายุเยอะมากกว่า มียศมีตำแหน่งใน หน้าที่การงาน หรือใครคนนี้หรือเปล่าที่ทำให้คุณต้องเครียดนะคะ เอ๊ะ แต่ตัดสินใจยังไงดี จะไปต่อได้ไหมในความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือยังไง เหมือนเขาดูดีเพอร์เฟกต์ไปทุกอย่าง หรือบางที อีกความรู้สึกหนึ่ง คุณอาจจะคิดว่าเขาจะจีบคุณจริงๆหรอ ในเมื่อเขาเพียบพร้อมไปทุกอย่างทั้งหน้าที่การงาน แล้วอีกอย่างเขาก็ดูดีเพอร์เฟกต์เป็นคนที่มีอายุ เขาจะมาหลอกเราหรือเปล่านะ ในบางความรู้สึกของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ แต่ช่วงเนี้ยปัจจุบันเนี้ยคุณดูมั่นคงนะคะ มั่นคงคุณดูมีความสุขนะคะ มีความสุขมั่นคงรวมถึงในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินคุณก็ดูชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ มันอาจจะเป็นโชคชะตาเป็นฟ้าลิขิตในช่วงนี้ก็ได้นะคะ สิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้ว คุณจะได้พบจะได้เจอนะคะ หลีกเลี่ยงหนีไปยังไงก็ต้องกลับมาเหมือนมันเป็นกงล้อหมุนรอบๆตัวคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเดินไปยังไงสุดท้ายคุณก็ต้องกลับมาจุดเดิม จุดที่คุณเริ่มต้นก็ได้ หรือ หนีไปยังไงคุณก็ต้องกลับมาเจอคนนี้ อาจจะเป็นประมาณนั้น เพราะเขายังรอคุณอยู่ที่เดิมประมาณนั้นสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ คุณ ต้องได้เจอเขาคนนี้แหละนะคะ เขาคนนี้จะเข้ามา พิชิตหัวใจคุณนะคะ เขาอาจจะใช้คำนิยามคำคมหรืออะไรบางอย่าง ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกหรือเปล่า เขาอาจจะชนะใจคุณในเร็วๆนี้นะ ดูเหมือนคุณก็เครียดอยู่นะ บางคนเหมือนถูกบังคับหรือเปล่าในเรื่องความรักในครั้งนี้สำหรับคนโสดนะคะ บางคนรู้สึกอึดอัดเหมือนตัวฉันไม่ต้อง เลือกเลยเหรออะไรประมาณเนี้ย นะคะ ในความรู้สึกนิดๆของคุณนะคะ เขา เขาเป็นผู้ใหญ่เนาะเขาดูดี คนรักของคุณนะคะบางทีคุณก็ยังต้อง มันก็มีบ้างต้องคิดบ้างนะคะในเรื่องของความรัก ถ้าตัดสินใจไปแล้วถ้ามันผิดพลาดถ้ามันไม่ใช่กลัวความเสียใจเนาะนะคะที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์อย่ารักมากอย่ารักแบบทุ่มจนหมดใจต้องเผื่อใจไว้เนาะเผื่อเสียใจนะคะเป็นประมาณแบบเนี้ยความรักนะคะ นอกจากคนที่มีอายุเยอะมากกว่าแล้วคุณยังจะเจอคนที่อายุน่าจะประมาณกับคุณไล่เลี่ยคุณก็ได้คนนี้ดูสดใสดูเฮฮาปาร์ตี้เป็นคนที่ชอบสังคมนะคะ คุณต้องแบ่งรับแบ่งสู้นะคะที่บอกไปเผื่อใจไว้อย่าไป เต็มร้อยให้ใครต้องเผื่อไว้นะคะมันเป็นประสบการณ์อนาคตของคนเราชีวิตคนเรายังอีกยาวไกลนะคะช่วง ชีวิตอายุคนเรายังอีกยาวไกล สิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาผ่านเข้ามาแล้วก็ออกไปมันจะเป็นวนเวียนอยู่แบบนี้นะคะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนแน่นอนในชีวิตคนเราวันนี้ ตื่นมา รับรู้รับทราบทุกสิ่งทุกอย่างมีความรักนะคะพรุ่งนี้มันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะคะไม่มีอะไรแน่นอนเสมอ ขอให้คุณ อยู่บนพื้นฐานความจริงความชัดเจนสิ่งที่คุณเห็นอยู่เป็นไปในการกระทำ บางคนอาจจะเข็ดจากเรื่องของความรัก อยากขออยู่นิ่งๆโสดๆใช้ชีวิตแบบอิสระไปก่อนก็ได้ถ้ามันยังไม่ชัดเจนยังไม่ตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้นะคะอาจจะเกี่ยวกับพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้สำหรับชาวลัคนาราศีตุล เหมือนคุณถือดาบไว้อะอย่ามาล้อเล่นกับความรู้สึกของฉันประมาณนั้นนะคะถ้าเข้ามาแล้วไม่ดีไม่ต้องมาเลยดีกว่าขออยู่แบบโสดๆรักตัวเองก่อนช่วงนี้นะคะอยากไปเที่ยวอยากไปทำอะไรไม่ต้องถามใครเลยนะคะทำด้วยตัวเองไม่ต้องรอใครด้วยเป็นความรู้สึกที่มันอิสระนะคะอิสระนะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลบางคนอาจจะยังหวงชีวิตโสดอยู่นะคะไม่ต้องการการผูกมัด อาจจะเป็นไปได้นะคะ ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้อีกนะอยากจะบอกอะไรไหมสำหรับชาวลัคนาราศีตุลคนโสด Nine of Wands The Sun Page of Swords บางคนยังรอคอยใครบางคนนะคะ ด้วยความโดดเดี่ยว ด้วยความอ้างว้าง เหมือนคุณอยู่ตัวคนเดียว แล้วยังรอใครบางคน บางคนได้ไปขอพร อธิษฐานไว้ อยากจะเจอความรักดีๆ สิ่งดีๆนะคะ ขอฟ้าประทานคนที่จริงใจเข้ามา ก็ยังอยากจะมีความรักอยู่นะ แต่ก็อยากได้คนดีๆ ได้คนที่จริงใจ ถ้ามาแล้วไม่ใช่ก็ขออยู่คนเดียว อย่างที่บอกไปนะคะ แล้วถ้ามีเข้ามาล่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลคนโสดนะ ถ้ามีเข้ามาคนรักของคุณเขาเป็นใคร King of Pentacles เป็นคนมียศมีตำแหน่งหน้าตาดีเลยนะ คนนี้ดูมั่นคงในความรู้สึกเป็นนักธุรกิจเจ้าของกิจการเลยนะคะ เป็นนักธุรกิจเจ้าของกิจการหรือคนที่มียศมีตำแหน่งในแบบสูงๆอะค่ะ เป็นคนที่มั่นคงหน้าที่การงานดีดูดีดูเพอร์เฟกต์ เขาเป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนจิตใจดีนะ อยู่ใกล้แล้วคุณจะรู้สึกอบอุ่นนะคะ ดูมั่นคงในเรื่องของการงานมาก หรือไม่ถ้าเป็นผู้หญิง ก็ดูมั่นคงดูสวยๆเชิดๆหยิ่งๆด้วย แต่คนเนี้ยเขาทำงานเก่งนะคะ The Sun เป็นการเริ่มต้นความรักที่สดใสที่มั่นคงนะคะ ที่ชัดเจน เป็นความรู้สึกที่มัน เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอ่ะ คุณอาจจะได้เริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นความรักนี่แหละนะคะ กับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น เกี่ยวกับชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะคะ มาเริ่มต้นเป็นการเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ก็ได้นะคะ น่าจะกับคนใหม่ The Sun สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ความรักของคนโสดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆต่อไปนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลสุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ